สวัสดีครับทุกคน พบกับช่องชายนะ channel อีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้พิเศษอีกแล้วครับ พอดี มาเที่ยวที่ที่หนึ่ง ก็ยังอยู่ในเชียงรายเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามาถึงแล้วรู้สึก โอ้โห ว้าวมากครับ ไม่ไม่คิดว่าจะอลังการขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนะครับ นี่ฝั่งนี้ วัดห้วยปลากั้งนะครับ อยู่ในจังหวัดเชียงรายนี่นะครับ ก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันก็เดี๋ยว เห็นครั้งแรกก็ว้าวแล้วครับ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงครับผม ไปกันเลยนะครับ ก็ เพิ่งมานะครับ วัดห้วยปลากั้งเป็นครั้งแรกเลย ก็รู้สึกว้าวมากครับ อ๋อ นู่นครับ ใหญ่โตมากครับ อลังการมาก แล้วก็สวยมากครับ นี่ครับ เป็นเจ้าแม่กวนอิมที่องค์ใหญ่มาก ดูในกล้องอาจจะไม่รู้สึกถึงความใหญ่นะครับ แต่ ของจริงใหญ่มากนะ ใหญ่สุดๆเลย นู่นครับ อืม สาธุ สาธุ แล้วก็มีทาง ที่ทำเป็นมังกรนะ ทางขึ้น สุดยอดครับ เชียงรายมีสถานที่ ที่เป็น ไฮไลท์อีกแล้วครับ ทริปนี้ คือตั้งใจจะมาครับ แต่ไม่ไม่ไม่คิดว่าที่นี่จะยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้นะ มาถึงแล้วว้าวมาก นี่ครับ วัดห้วยปลากั้งครับผม ห้องน้ำก็สะอาดนะ นี่ครับ มีห้องน้ำไม่รองรับนักท่องเที่ยว ร้านกาแฟก็มีข้างในนี้เลย นี่ครับ
พ่อเขา เด็กมันยังเดินขึ้นกันเลยเว้ย
อืม
เด็ก
จริงๆ ที่นี่เขามีรถ เป็นเหมือนอ่ารถบริการอยู่นะครับ แต่ว่า เราก็ไม่อยากไปนั่งรวมกับคนอื่นเนาะช่วงนี้ ก็เป็นห่วงเรื่องโควิดอะไรด้วย ก็เลยคิดว่าจะเดินเอง นะ โอ้โห มาเดินกันดูนะครับ แต่ว่ามันยิ่งใหญ่มากนะ คือเต็มกล้องอ่ะ เจ้าแม่องค์ใหญ่มาก
ถ่ายมีถ่ายรูปให้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวต้องไปหาดูก่อน นู่นนะ มีรถบริการนะทุกคนถ้าใคร ไม่อยากเดินก็นั่งรถได้ โอ้โห เสียงดังหน่อยนะครับมี ที่เขาตัดหญ้าอยู่ โอ้โห พาเดินไปดิเดี๋ยวให้ดูความยิ่งใหญ่
ใหญ่มาก โอเค เดี๋ยวขอเก็บภาพก่อน ขอเก็บภาพเต็มๆก่อน
นี่นะทุกคน ใหญ่มากครับ โอ้ ดูเทียบกับคนนะ คนตัวเล็กมากเลยอ่ะ ก็เดี๋ยว ขอเก็บภาพ แล้วก็ถ่ายรูปก่อนนะฮะ สวยครับ เป็นไฮไลท์อีกแล้วครับ ทุกคนดูที่จอดรถนะฮะ ไม่ต้องกลัวนะครับว่ามาแล้วจะไม่มีที่จอดรถนะ กว้างมาก แล้วก็ มีไฮไลท์นะครับ เป็นกำแพง เมืองไทยนะ <laughs> จะให้ดูนะครับ ไม่ใช่กำแพงเมืองจีนนะครับ เป็นกำแพงเมืองไทยครับนี่ โอ้โห กำแพงเมืองไทยเออ เขียวครับ โอ้โหใหญ่มากยิ่งใหญ่มาก ถือว่าเป็น ไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะของจังหวัดเชียงรายนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา เดินขึ้นไปข้างบนกันนะ ร้อนอีกแล้วนะครับวันนี้ แต่ก็คุ้มนะครับรู้สึกว้าวด้วย เพราะว่าไม่คิดว่าที่นี่จะยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะ บันไดก็ค่อนข้างสูงอยู่นะครับ แต่เจ้าแม่กวนอิม องค์ใหญ่มากนะครับ ใหญ่จน เต็มกล้องเลยนะครับ ต้อง อ่า ต้องมีพื้นที่ให้เราแบบว่าถอยเยอะๆนะเพื่อจะได้เก็บภาพให้มันเต็มอ่ะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าหอบแล้ว เดินขึ้นบันไดหอบแล้วครับ
อุ้ยขาอ่อนเลย
นี่ก็เป็นบรรยากาศจากด้านบนนะ ตรงนู้นจะมีวิหารใหญ่อยู่นะ จะอยู่อีกโซนหนึ่ง แต่เดี๋ยวหลังจากดูจุดนี้แล้วเราค่อยข้ามไปฝั่งนู้นนะ โอ้โห อืม อืม โอ้ย หอบเลยครับทุกคน เหนื่อยมากเลยขึ้นบันได เดี๋ยวขอนั่งพักก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปต่อนะครับ ก็ที่นี่จะมีอีกจุดหนึ่งที่เขาเรียกว่ากำแพงเมืองไทยนะ ก็น่าจะ เป็น จำลองมาจากกำแพงเมืองจีนนี่แหละครับ แต่ที่นี่เขาตั้งชื่อว่าเป็นกำแพงเมืองไทยนะ เดี๋ยวจะให้ดูจากมุมนี้ก่อน นี่ครับ ยาวมาก หันมาทางนี้ก็จะเป็น เจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่นะครับ ใหญ่มาก ก็มาสักการะกันได้นะครับ อยู่ใน น่าจะเป็นโซนของอำเภอเวียงเชียงรุ้งหรือว่าอำเภอเมืองนี่แหละครับ ในจังหวัดเชียงรายครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูกำแพงเมืองไทยกัน นี่ ก็มีห้องท้าห้องน้ำให้บริการนะ สะดวกสบายนะครับ ห้องน้ำสะอาดด้วย พอหันมาฝั่งนี้ก็จะเป็นวิวของ นี่ครับ แล้วก็ด้านนี้ โอเคครับ ก็คงจะถ่ายให้ดูกันตรงนี้นะ คงจะไม่เดินลงไปนะครับ เพราะว่า กว่าจะเดินขึ้นมาได้ก็คงจะขาอ่อนอีกเหมือนเดิมนะ ครับก็เดี๋ยว จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ คือฝั่ง ตรงนู้นนะ ไม่รู้เขาเรียกอะไร วิหารเหรอ วิหารหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ดูสวยมาก ก็ต้องเดินไปอีกนะ เราเดินมาเราก็ต้องเดินกลับ รอบนี้ก็เดินลงนะ ด้านหลังไม่รู้มีอะไรเปล่าฝั่งนู้น อ๋อ ก็นักท่องเที่ยวก็ มีนะ ต่างชาติก็มีนะครับ ตอนนี้ แต่ก็พยายามรักษาระยะห่างหน่อยนะครับ เพราะว่าเห็นอ่า ต่างชาติเขาก็ ไม่ค่อยจะใส่แมสกันนะครับ เราก็ดูแลตัวเองนะครับ ใครจะมา ก็รักษาระยะห่าง ตอนเดินลงก็ โอเคอยู่นะ <laughs> ไม่เหมือนตอนขึ้นนะ ตอนขึ้นเหนื่อยมาก แล้วก็ ถึงแดดจะร้อนแดดก็ยังมีลมเย็นๆเนาะ เพราะว่ามันอยู่ที่สูงอะ ครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะของ ของวัดห้วยปลากั้งที่นี่นะครับ จุดนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะ เป็นอ่าไม่รู้เขาเรียกว่าโบสถ์หรือว่าวิหารนะที่สวยมาก
ด้านหน้าผมนี่ขอเชิญร่วมทำบุญสร้างโรงพยาบาลรักษาฟรีนะครับวัดกำลังสร้างโรงพยาบาลหน้าวัด
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันนะครับ
ร่วมทำบุญ สองร้อย บาทรับอั่งเปานะครับมาหยิบเอาเอง
สวยมากครับ
แต่ในซองอั่งเปาจะมีลอตเตอรี่นะฮะเป็นหวยรัฐบาลนั่นเองงวดวันที่สิบหก
ฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่า
นี้
วิหารนะ
เมษายนเลือกซองเลยนะฮะขอให้ได้โชคใหญ่สุขภาพแข็งแรงครับ อนุโมทนาบุญนะครับ
มีส่งน้ำพระด้วย ก่อนขึ้นไปก็ส่งน้ำพระกันก่อนนะ ส่งน้ำพระตามเทศกาลสงกรานต์ ก็เดี๋ยวขึ้นไปดูก่อนนะ แล้วค่อยลงมาเก็บภาพกันอีกที ถ่ายรูป
รองเท้าต้องจอดไปอยู่
อ่า
ต้องจอด
ต้องถอดรองเท้าไว้ตรงนี้นะ แล้วก็เดินขึ้นไปนะครับ โอ้ สวยมาก ครับ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบรรยากาศข้างบนกันนะ ก็ไม่ไม่รู้ว่ามีกี่ชั้นนะ เท่าที่ดูจากข้างนอกคือสูงมากอ่ะ
โหหลายชั้นนะพี่
ก็ สุดยอดอ่ะ
อ๋อ โอ้
ไม่รู้ว่ามีกี่ชั้นนะ แต่คือสูงมากอ่ะ นี่เป็นวิวด้านนอกนะ ครับก็ทริปนี้ก็ถือว่าประทับใจนะครับ ก็ ยังไงฝาก กดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะ ตอนนี้ก็ หิวข้าวแล้วครับ ก็จะเดินทางต่อ ก็ขอปิดคลิปตรงนี้ไว้ ที่วัดห้วยปลากั้งนี้แล้วกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ใครชอบก็กดติดตามให้ด้วย เดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ